งอนกัน
เขาว่าน้ำใจ ไม่สาว
อย่าไปยอมนะ
ไม่เหมือนกับความข่าว
วันเพ็ญ
ที่บอก เมื่อวานบอกรัก วันนี้มาหลอก เมื่อวานบอกรัก วันนี้มาหลอก สุดจะช้ำชอกสุดทวิน
เพื่อนกันไง
ดูแม่แต่งตัว ถ้ามารอใคร รอหนุ่มบางตาย ไงเรา โทเอ่ย แม่แก้มขาวๆทำให้หนุ่ม พวกเราดูหมิ่น และดูแม่แต่งตัว กันละเสียโก คงมารอ ไอโอ ลูกตาอิน
เฮ้ย ไอ้โก้
นั่นน่ะสิ
โอ้ไง
ฉันยังไม่รู้จักเลยโอไหนก็ไม่รู้
โอเค ยอมไม่ได้
นี่แหละมาร้อยโอลูกตัวอิน
ดูถูกผู้หญิง อีแจนอีแจน
แม่ช่างปากดี น่า ดู
อีแจนอีแจน รู้แล้ว
ทำอะไร
บอกมัน
ก็ รู้
เอาเล่นเลยลูก
ก็ เห็น
ไฟตกแน่
พวกพี่ปากหน้า เป็น
กูเกลียดไอ้ตัวนี้จังเลย
ประเภ ทพวกเล่นปลายลิ้น ไม่ยืนชะเง้อจนคอแงน
ทำไม
คงมารอ อีแจนลูกจีน
อีแจน
จันไหนวะเนี่ย
โออีแจน
ได้โอไหนล่ะ
นี่พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย ฟังเถอะครับเมื่อวานยังบอกรักผมอยู่เลยวันนี้เปลี่ยนใจแสดงว่าชอบคนรวยคนรวยนี่คงจะมาอันดับหนึ่งเลยสิท่าแหมเขารวยมากขนาดโอ่งหล่นแตก ยังไม่เก็บเลยคุณ
จะบ้าเหรอพี่
รวยไงรวย
จะรักคนรวยหรือไงล่ะแม่คุณ
ทิพหาย
โอ่งแตกที่ไหนเขาเก็บกันล่ะ
ใครจะเก็บละโอ่ง
โธ่ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยดูสิเมื่อวานยังบอกรักฉันอยู่ดีๆวันนี้เปลี่ยนใจไปรักอีแจนลูกจีนขายกวยกับอยู่ที่ตลาดจอกแจ๊กจอแจและเปรียบความรักของฉันเหมือนก้นบุหรี่พอดูดเสร็จเมื่อไหร่ก็เอาเท้าขยี้ขยี้ทิ้งเนี่ยนะ
อยู่ซอย7น่ะเลยซอย6ไปหน่อย ซอย7นู่น
มึงจะไปลึกดิที่นี่กูยังหลงเลย
ใครนะ วันเพชรบอกใครนะ
เลยไปเนี่ย
อีแจนลูกจีนไหนล่ะ
จันลูกจีนที่ไหนพี่ไม่รู้จักเลย
และไอโอลูกตาอินไหนฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันพี่ก๊อตบอกฉันมา
ใครบอกเธอ
กลับบ้านเย็นนี้
กูว่ามึงไม่ได้กลับแล้วล่ะ
อย่าเอา จะร้องหน่อยอีกนิด
มานี่ได้ก่อนมานี่ มานี่
ไม่ไป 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 ไม่ไปไม่ไป
ไม่
มึงรับ ไปเลย
ไอ้ที่
มานี่ นี่ถ้าไม่มามึงตาย อีใจลูกกินที่ไหน
อย่างนู่นอ่ะ
อีใจลูกกินที่ไหน
หลานยายแจ๊ด
เจ็ดไหนวะ
ตัวเจ็ด
ซอย 7
มึงฟังใครมา
เอ้ากวนเพนบอกกูมาไง
เชื่อกูไง
เชื่อสิพี่
แล้วใครบอกมันล่ะ มึงไม่ถามมันมั่งมึงมาใส่แต่กูใส่แต่กู
ก็พี่เป็นคนบอกวันเพ็ญเองอะ
กูบอกมึงแล้วมันใครบอกมันล่ะ
เออ
แล้วใครบอกมึง
ใคร
ใครบอกมึงว่ามันมีแฟนชื่อโอ
ไอ้กุ้งไง
คุณพระช่วย
ไอ้กุ้ง
ตาแอ๋
มึงมานี่
มึงมีธุระมานี่เจ้
มึงมานี่ ถ้ากูไปมึงเจ็บหรือ
นี่กูเคารพมึงนะหัวหน้ามึงมานี่เหรอ
มาเร็วๆ
อย่าดิดาบไม่ค่อยดีเดี๋ยวหลุด
ไอ้โอลูกตะอินที่ไหน
เอาไหน
เอ้าไอ้โอลูกตะอินที่ขายโอ่งโอ่งแตกมันยังไม่เก็บเลยมันรวยไง
อินไหน
ที่มึงบอกกับกูไงเมื่อสักครู่เนี้ย
นี่มึงเชื่อกูไหมนะ
กูก็เชื่อมึงสิมึงเป็นเพื่อนกูนี่
โอ้มึงนี่บ้านะเนี่ย กูพูดเล่นๆมึงยังเชื่อกูมึงจะเชื่อกูไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ขนาดกูยังไม่เชื่อตัวกูเองเลยเนี่ย
ไอ้วาน
จบ
ขนาดพวกกูยังไม่เชื่อตัวกู ถามจริงๆกูลองใจพวกมึงเล่น ลองดูที่ว่าวันเพ็ญรักมึงไหมมึงรักวันเพ็ญไหม
สรุปหรือยังสรุปหรือยังว่ากูแหย่มึงเล่นจะดูใจกันสองคนเนี่ยว่ารักกันหรือเปล่า
แกใหญ่ฉันเล่นเหรอ
ถ้าเกิดมึงไม่รักวันเพ็ญกูสองคนจะได้เอาวันเพ็ญ
จะเอาซะ
ไอ้บ้า
เอาอะไร
คนบ้าอะไรจะมาสวยอย่างกูเอาอกเอาใจ
พูดอะไรอ่ะ
โอ้โห
ลองใจเล่นลองใจเล่น
โอ้โหหยุดก่อนเธอเชงเม้งวันเชงเม้ง
อย่านะ
ที่ไปกูนึกว่าวันฮาโลวีนเหรอ
ฉันไม่ชอบหรอก
ไอ้ก๊อต
ผู้ชายหลายใจ
สอนกูจีบมึงสิ
โอ้โหนี่ผักจัด
อะไร
สอนกูจีบมึงสิ
ที่ไม่เป็นเด็ก
เออ
ดู
เฮ้ย
ลูกผู้ชายอ่ะต้องเดิน smart smart
เดิน smart smart เหรอ
เดินเข้าผู้หญิง
เดินยังไงวะ
เราผิดนี่เราต้องกล้ารับผิด
ใช่
เออ
ดู อกลูกผู้ชายมันอกผายไหลพึงหน้าตึงตูดตั้งตูดต้องมีมันมะนาวแตก ดู โอ้ยมึงจะดูใกล้ไปไหม ดูไม่น่าขายซีดีให้แม่ม ดู
อ่ะดู
สวัสดีโอ้โห
สวัสดี
นี่สวัสดีเหรอเนี่ย
แล้วดู
มันจะมากไปหรือเปล่า
แอบ
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ดู
ดูก่อนดูก่อน
ทำด้วย เอาไหม ทำไม่ได้ฮะ
กูไม่มีเชื้อเจ๊กเชื้อจีนนะเว้ย
เอาเฮ้ยนะไม่ใช่เจ๊กไม่ใช่จีนดูใหม่
ไอ้นี่มาทางไหนวะเนี่ย
ดูแล้วทำไม่ได้
เออเอา
ดูแล้วทำไม่ได้ แอด
เหมือนจะมีเรื่องจะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สตอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆหัวใจกันเลยมาหัวใจกันเลยมาเดินนังเดินเดินนังเดินเดินนังเดินเดินเดินนังเดิน ทำเองเหรอ
แล้ว
ตามสบายเลย
เป็นเพลงพี่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
ฉันก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันจ้ะ
อีสามตัวนี่จะเข้าสิงกูไหมเนี่ย
แฟนมึงขี้เล่น
พี่รักเจ้าคนเดียวจะไม่ขอรักใครอีกต่อไป
วันเพ็ญก็เหมือนกันจ้ะพี่
แล้วโดนฝนไม่ได้เดี๋ยวหย่อนใหญ่เลยนะ
ดา
ไม่ใช่กอง
ว
คนไม่ใช่หนังกอง
เอ๋ยดาวพรังพระฟ้าส
ของมึงูคนไหนล่ะ
ง
เลือกเอาเลย
เปรียบเจ้าดาวรุ่ง งามพิงเพลิด เจิดจ้า อยู่ที่ใด สดใส ตรึงใจ ติดตา ประดุจดารา ที่ยนต์ นภา อย่า ยิ้มชวนช่างชวนหวานซึ้ง เปรตน้ำพึ่ง
จะเต้นกูคนเดียว
เดือนห้า ก็หาเทียมไม่ สองเนตรเจ้างาม คมคำสิ่งใด ประดุจเนสา เมื่อยามชะไม ตามอง
รูปร่างไม่น่าเล่นตัวเลย
ฟัง นางข้างวันชำอุรา
ขอบคุณคุณแม่เดินทางไปเข้าห้องน้ำโดยสวัสดิภาพครับท่าน
จริงยะ เจรจา ดูเรื่
งั้นล้มอัมพฤกษ์ตามหาเถอะมึง
เนี่ยมันแรงดี
อง คำกล่าวย่อเยิน ให้
อ้าว
ต้องเพลินลำพอง กลัวแค่ไม้ปอง
พลิ้วซะด้วย
เรื่อง ร้องอา
ข้างในเตรียมยาลมให้อีนี่มันด้วย
ดัง น้ำใจ เหมือนใส่ยาพิษ เด
เสียงเป็นิไรวะ
มเพียงนิด
กิมฟอร์มาลีนหึมเลย
ชี วิตวายสลายลง กลัวพี่เป็นชายไม่เลี้ยงไว้เพียงแค่ ชม
ตัวเล็กกลัวผมอะไรฮะ
ทิ้งให้ตรอมตรม
อีกแล้ว
ชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
ไปอีกแล้ว
เรา รักกันนะเจ้า วันแต่
ไม่รอดรถมึงต้องพ่วงรถกูกลับ
พี่เป็นชายเหมือนใครๆเพราะว่า
พี่เป็นชาย
โอ้ โอ้
ใจพระ น่าจะแก้วตา
แม่ใหญ่ ลงมาข้างล่างแล้วขายไม่ได้เพราะมึงเนี่ย
ตัวออกราย มา
โอ้ขายเต้นบนเตียงด้วย
ขอบคุณนะฮะ
แม้นใจ
ผมเล่นไม่ดีต้องโทษกลุ่มนี้นะฮะ
เปิดได้ ใจ เจ้าดู
ใคร จะไปรู้ ไม่มีประตู บานยก
ผู้หญิงอะไรใส่รถโซ่
เมื่อพี่เปิดใจ
ผู้หญิงอะไรไม่รู้มีไข่ด้วย
ชนายคงเจ้าจึงไม่
พกไข่มากินกับข้าว
ยอม
ก็เพิ่ง จะพบ
อุ้ยเสียงหวาน
ถ้างั้น ก็หอมแก้ม เลย
รักย่อมเข้าใจในรักครับท่าน
และแล้วป่าสังวาสก็มาอยู่ของป่าเทโพ
เอ้ย มึงสบายใจกัน นั่งเลย ไอ้กุ้ง
ฮะ
เราสองมุมสองมุม มาเจอสามสาวสามริม เราจะต้องแบ่งกันซะแล้วล่ะ
ใครชนะได้อีกคนนี้
ว่ากูแพ้กว่า
ยังไม่เอาต้องยังยิงยังว้ายแพ้
ไอ้หน้าลุกหลบมานี่เราสองคน ต้องได้ด้วยกันอีที่พัดแต่คนละเก็บ
กูปักยังยิงยาวกูแพ้ว่ะ
นี่
โอ้โหเกลียดเสียงมึง
เธอทั้งสองคน
แน่แน่
เยอะ
ไม่ต้องเกี่ยงกันหรอกได้เท่าๆกันทุกคน
แม่แก
วิ่งหน้าตีน
ขอยืมเข็มหน่อย
โอ้
ขอยืมเข็มหน่อย
ลืมตัวบ่อยหนักตี
ขอยืมเสียงหน่อย
ทำไม
จะไปเย็บผ้าที่บ้านไป
มึงเอาเสียงไปแทนนางเอกได้ไหม
แหลมยังรู้ตัวเข็ม
เนี่ยไปผ่า มาเลยเสียงมันเป็นอย่างนี้
ไม่น่าผ่าหรอกมึงอะมานี่
อ๋อเหรอ
หนูมานี่
เรียกใคร
ไป
เรียกกู
โอ้โหเฮียยนติดมือเลย
หนูมานี่
เรียกหนูเหรอ
หนูมานี่
อย่านะ
มานี่
หนูไม่เคยมือ
จะมาดีๆหรือจะให้ถีบ
เดี๋ยวเอามาพาดไอ้บ้า
มันโอ้ยรุ่นนี้ตายก็ดี
ไอ้พวกนี้มาป้ออะไรกันวะเนี่ย
เออควายมันหมดกู
อะไร
เนี่ยโอ้โหดูหนังตานั่น
ทำไมอะ
โอ้โหที่อื่นสวยปากกระทาสวยแก้มกระทาสวย
ไง
เสียอย่างเดียว
เสียอะไร
หนังตาหนายังหนังตีน
นี่ลาลูเฮีย
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นสวยสวยผ่อง
บอกแล้วว่าหน้าเวทีอย่ามาขับ
ไม่ได้ขับ
เวลากูไม่มามึงก็บอกว่าแม่ไม่มาไม่มาลิเกก็เหงาพอกูมาแม่งก็ว่ากูลุงแม่ก็ไม่มาไงไม่มาอีก
ไอ้ธง ไอ้ธง ไอ้ธงมึงอย่าไปว่าเขาน้อยใจแล้วทำไมนางเอก